ไฟไฟไฟขององค์พระเจ้า ลอยลงมาเหนือพลา คริสเตียนไม่ซึมสมสา มาพลาลองเพลงของพระเยซูจะประทานไฟลงมา ของพระเยซูจะประทานไฟในใจข้าไฟไฟไฟขององค์พระเจ้า ลอยลงมาเหนือพลา คริสเตียนไม่ซึมสมสา มาพลาลงเพลงของพระเยซูจะประทานไฟลงมา ของพระเยซูจะประทานไฟในใจข้า เวลานี้เราจะทอตัวรู้อธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์โปรดทรงชำระ ใจบริสุทธิ์อภัยบาปที่ที่ได้ทำและพระองค์จะทรงฟังคำวอนร้องของเรา และพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเรา เสมอจะรักษา แผ่นดินของเรา เพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้ได้กับพกคำสื่อเราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่งโอ้ แม่ร้องไปอยู่แลไม่ค่อยหวั่นไหว ไหวไหว มีกำลังสู้ไปสู้สู้ มีพลังเองน้อยเราจะเดินในทางของพระเยซู พระเจ้าพระองค์ พระวจนะของพระเจ้าวันนี้คืออาณาจักรของพระเจ้าไม่สั่นคลอน สดุดีบทที่ยี่สิบสองข้อที่ยี่สิบแปดบอกว่าเพราะอำนาจการปกครองเป็นของ พระยาเวห์และพระองค์ทรงครอบครองบรรดาประชาชาติ คนจองหองของแผ่นดินจะต้องนมัสการพระองค์ทุกคนที่ลงไปสู่พงคริจะ กราบไหว้พระองค์คือ ผู้ที่ไม่สามารถรักษาตัวให้คงชีวิต อยู่ได้ หนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่าตามที่พระเจ้าพระบิดาได้ทรงกำหนดไว้ ลง ล่วงหน้า และพระวิญญาณ ทรงทำให้ บริสุทธิ์ เพื่อจะ เชื่อฟังพระเยซูคริสต์และได้รับการ ประพล ด้วยพระโลหิตของพระองค์ ขอพระคุณและสันติสุขจงเพิ่มพูนแก่ ท่านทั้งหลายยิ่งขึ้นเถิด ตามเชื่อมั่นในศรัทธา ที่ มอบให้ เราได้มาจากการดี สอน และนำไปสู่ความรอด จุดประสงค์ของการ เรียกและการเลือกตั้งคือความบริสุทธิ์และในที่สุดชีวิตนิรันดร์ แต่ด้วยพระโลหิตล้ำค่าของพระคริสต์ ดัง เลือดลูกแกะที่ไหลตามนี้และไว้จุดตั้ง พลอย เมื่อพวกท่านได้ชำระ จิตใจให้บริสุทธิ์ แล้วด้วยการเชื่อฟังความจริง จนมีใจรักพี่น้องอย่างจริงใจ พวกท่าน จงรักกัน ให้มากมากด้วยน้ำใส่ใจจริง และพวกท่านเองเป็น ดังศิลาที่มีชีวิตจงรับการสร้างขึ้นเป็นพระนิเวศ ฝ่ายวิญญาณเพื่อ เป็น ปโรหิตบริสุทธิ์เพื่อถวายเครื่องบูชา ฝ่ายวิญญาณ อันเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์ แต่พวกท่านเป็น พงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือก เลือกสรรเป็นพวกปุโรหิตหลวงเป็นชนชาติ บริสุทธิ์ เป็นประชากรอันเป็น กรรมสิทธิ์ของพระเจ้าเพื่อให้ พวกท่าน ประกาศพระเกียรติคุณของพระองค์ผู้ใดทรงเรียก พวกท่านให้ออกมาจากความมืดเข้าไปสู่ความสว่างอัน มหาศาล ของพระองค์ พระองค์เองได้ ทรงรับแบกบาปทั้งหลาย ของเราไว้ในพระกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้นเพื่อว่าเรา จะตายต่อบาปได้ และดำเนินชีวิตเพื่อความชอบธรรม ด้วยบาดแผล ของพระองค์พวกท่านจึงได้ รับการรักษาให้หาย แต่ลง และแต่ จงประดับด้วย บุคลิกที่ซ่อนอยู่ในใจด้วยเครื่อง ประดับ ซึ่งไม่รู้ เสื่อมสาย เสื่อม สลายคือด้วยจิตใจที่ สุภาพ อ่อนโยนและจิตใจที่สงบ ซึ่งเป็นสิ่ง ล้ำค่าอย่างหนักในสาย พระเนตรพระเจ้า บัดนี้น้ำนั้นที่ แหลงถึง พิธีบัพติศมาก็ช่วยพวกท่านให้รอด เช่นเดียวกันไม่ใช่เป็นการชำระมลทิน ทางกายแต่เป็นการ วิงวอนพระเจ้าเพื่อจะ มี มาโน มีมโนธรรม ที่ดี มโนธรรมที่ดี การ วิงวอนด้วย จิตสำนึกที่ดี คือการต่อสู้ด้วยศรัทธาที่ดี เพื่อเอาชนะความชั่วร้าย อาวาอาวสานของ สิ่งทั้งปวง มาไกลแล้ว เพราะ เพราะฉะนั้นพวกท่านจงมี สันติ สันติสัม ปัชัน ปัชัน ปัชัญญาและจงรู้จัก สงบใจเพื่อการอธิษฐาน อธิษฐาน เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ จงรักกันและกัน ให้มากเพราะความรักให้อภัยบาปมากมายได้ พวกท่านจงตอบรับ เลี้ยงดู กันและกัน โดย ไม่บ่น ตามที่แต่ละคนได้รับของประทานก็ให้ใช้ของประทานนั้น ปรนนิบัติกันและกัน ดังเช่นผู้รับมอบ นั้น ท่าที่ดี เกี่ยวกับพระคุณ นานาประการของพระเจ้า จง จงละความกังวลทุกอย่างของพวกท่านไว้กับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรง ห่วงใยท่านทั้งหลาย จง ควบคุมตัวเองจงระวังระไว้ ให้ดี ศัตรูของพวกท่านคือมาร จุด ส่งโตคำ ลำ ดอน วานา เวียน เที่ยวเพราะ หาคน มันจะกัด กินได้ จงต่อตามมันด้วยใจ มั่นคงในความเชื่อโดยรู้ว่าพวกพี่น้องของพวกท่าน ทั่วโลก หมายถึงการมอบ น้อมต่อกันและ ดำเนินชีวิตที่เป็นแบบอย่าง ความเป็น แข็งในการเอาชนะความทุกข์คือการ ยืนยันยืนหยัด ด้วยศรัทธาและพระคุณ สดุดีบทที่สิบเก้าข้อที่สิบสี่บอกว่าข้าแต่พระยาเวห์ผู้ทรงเป็น ศิลาและผู้ไถ่ของข้าพระองค์ขอให้ ถ้อยคำจากปาก ข้าพระองค์และการ ภาวนาในใจเป็นที่โปรดปราน เฉพาะ พระพระพักตร์พระองค์เถิด ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าอวยพรค่ะ มีความสุขมากๆขอให้มีความสุข